สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวประจำวันที่ 14 สิงหาคม 2567 นะครับ ก็ได้ไปดูกันที่ราคาทองคำนะครับราคาทองคำปิดบวกวันนี้นะครับหลังกระทรวงแรงงานสหรัฐเปิดเผยดัชนี PPI นะครับซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อจากการใช้จ่ายของผู้ผลิตนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้น 2.2% ในเดือนกรกฎาคม เมื่อเทียบรายปีนะครับก็ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ที่ระดับ 2.3% จากเดิมที่ระดับ 2.7% ในเดือนมิถุนายนครับซึ่งทำให้นักลงทุนเนี่ยมีความหวังมากขึ้นนะครับว่า เฟดนะครับจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนกันยายนนะครับ ตลาดยังได้ปัจจัยบวกนะครับจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์และการร่วงลงของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐอายุ 10 ปี ลดลงสู่ระดับ 3.862% นะครับเมื่อคืนนี้ เครื่องมือ Fed Watch Tool นะครับของ CME Group เนี่ยบ่งชี้ว่าขณะนี้นะครับนักลงทุนเนี่ยให้น้ำหนักที่ 55% ที่เฟดเนี่ยจะปรับลดอัตราดอกเบี้ย 0.5% นะครับในเดือนกันยายน ซึ่งเพิ่มขึ้นจาก ระดับต่ำกว่า 50% นะก่อนที่สหรัฐนะครับจะเปิดเผยตัวเลขดัชนี PPI นะครับ ถัดมานะครับก็ไปดูราคาน้ำมันดิบ WTI นะครับก็ปิดลบวันนี้นะครับเนื่องจากนักลงทุนเนี่ยมีความกังวลน้อยลงนะครับเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่สงครามในตะวันออกกลางจะลุกลามเป็นวงกว้าง ก่อนหน้านี้ตลาดคาดการณ์ว่าอิหร่านจะโจมตีอิสราเอลภายใน 24-48 ชั่วโมงแต่นับจนถึงขณะนี้นะก็ยังไม่เกิดขึ้นซึ่งทำให้นักลงทุนมองว่าความเสี่ยงที่สงครามในตะวันออกกลางจะลุกลามนั้นมีน้อยลงนะครับ ทั้งนี้เนี่ย OPEC นะครับก็คาดว่าอุปสงค์น้ำมันทั่วโลกจะเพิ่มขึ้นเพียง 2.11 ล้านบาร์เรลในต่อวันนะครับในปี 2567 ซึ่งลดลง 135,000 บาร์เรลต่อวันนะครับจากตัวเลขที่คาดการณ์ในเดือนกรกฎาคม นอกจากนี้นะครับ OPEC เนี่ยยังคาดการณ์ว่าอุปสงค์น้ำมันจะเพิ่มขึ้นเพียง 1.78 ล้านบาร์เรลต่อวันในปี 2568 นะครับซึ่งลดลงจากตัวเลขคาดการณ์ในเดือนกรกฎาคม ที่คาดว่าอุปสงค์น้ำมันนะครับจะเพิ่มขึ้นเพียง 1.85 ล้านบาร์เรลต่อวันนะครับ ถัดมาไปดูกันที่ดัชนี Dowjones กันนะครับดัชนี Dowjones ปิดที่ 39,765 นะครับก็เพิ่มขึ้น 408.63 จุดนะครับหลังจากที่สหรัฐนะครับเปิดเผยตัวเลขดัชนี PPI นะครับที่ต่ำกว่าคาด ซึ่งตัวเลข PPI นะครับก็เป็นฐานเป็นปัจจัยสนับสนุน มุมมองที่ว่าเฟดนะครับได้ดำเนินการอย่างดีเยี่ยมนะครับในการทำให้เงินเฟ้อเนี่ยอยู่ในระดับที่สามารถควบคุมได้ และทำให้ตลาดมีความมั่นใจมากขึ้นว่าเฟดเนี่ยจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในไม่ช้านี้นะครับ ขณะเดียวกันนักลงทุนก็ยังจับตาการเปิดเผยดัชนี ราคาผู้บริโภค CPI ในวันนี้นะครับข้อมูลดังกล่าวเนี่ยจะมีอิทธิพลต่อความเคลื่อนไหวในตลาดเป็นอย่างมากเลยนะครับ ส่วนข่าวตามตารางวันนี้นะครับ ช่วงบ่ายโมงจะมีประกาศ CPI ของอังกฤษก่อนนะครับ แล้วก็ ช่วง 1 ทุ่มครึ่งนะครับ จะมีประกาศ CPI ของดอลลาร์นะครับ ซึ่งในเวลานั้นเนี่ยอาจจะมีความผันผวนค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ ก็ใครที่ช่วงเวลานี้ก็ขอให้ระมัดระวังในเวลาดังกล่าวไปด้วยนะครับ ถัดมานะครับก็ไปดูกันที่ราคาทองคำก่อนเลยนะครับ ในทางเทคนิคแล้วเนี่ย ตอนนี้จะเห็นว่าราคานะครับได้ลงมา test นะครับบริเวณ 2,457 ถึง 2,454 ตรงเนี้ยนะครับ มันเป็นแนว demand เล็กๆใน time frame เล็กนะครับ ก็มีการ test ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีแรงซื้อดันกลับไปนะครับ แต่ก็ไม่แน่นะครับ ถ้าเกิดว่ายังไม่ถึงช่วงเวลา1 ทุ่มครึ่งเนี่ยอาจจะมีการเทลงมาอีกครั้งหนึ่งบริเวณ 2,450 นะครับ ก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งนะครับที่น่าสนใจใน time frame เล็ก ส่วนแนวสุดท้ายเลยนะครับ เป็นแนวรับหลักก็คืออยู่บริเวณ 2,445 จนถึง 2,439 นะครับ ก็เป็น 3 แนวรับในวันนี้ ถ้าเกิดว่า 3 แนวรับ ตรงนี้นะครับ ราคาลงมาแล้วไม่หลุดนะครับ มีการกลับตัวของราคานะครับก็สามารถที่จะเข้าเทรดฝั่ง buy ได้นะครับ ซึ่งประกาศครั้งนี้เนี่ยอาจจะทำให้ราคาเนี่ยหลุดแนวต้านตรงนี้ขึ้นไปเลยได้นะครับ แล้วก็อาจจะไปถึง 2,500 ในจังหวะแรกแล้วก็ 2,535 ในจังหวะถัดไปครับ ถัดมานะครับก็ไปดูกันที่ราคาน้ำมันนะครับ ราคาน้ำมันตอนนี้อยู่ที่ 71.1 นะครับ ก็ตอนแรกเนี่ยคาดว่าจะขึ้นไปประมาณ 78.9 นะครับ แต่ว่าออก ขึ้นมาเนี่ยใกล้เคียงนะครับ ไม่แตะโซนนะครับ แต่ก็ตอนนี้ราคาก็ได้ลงทดสอบ demand zone แล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ราคาเนี่ยยังไม่สามารถทำลายโซน demand ได้เช่นเดียวกันคาดว่าอาจจะยัง sideway อยู่นะครับ อาจจะยัง sideway อยู่ในช่วง กรอบตั้งแต่ 76.7 จนถึง 75.9 นะครับนี่ก็เป็น demand zone นะ demand แรก ส่วนแนวต้านจะยังคงเดิมอยู่ที่ 78.91 จนถึง 79.6 นะครับ ถ้าเกิดว่าราคายังไม่ถูกทำลายไปด้านใดด้านหนึ่งก็อาจจะยังไม่ไปไหนนะครับ ส่วนดัชนีดาวโจนส์นะครับ ก็ขึ้นมาถึงตามคาดนะครับที่ 39,816 จนถึง 39,937 ซึ่งเป็นแนวต้านถัดมาจากในตอนแรกที่ราคานะครับอยู่บริเวณ 39,617 นะครับ ก็คาดการณ์ว่าราคาเนี่ยจะขึ้นต่อไปยังเป้าหมายถัดไปที่ 40,146 จนถึงประมาณ 40,375 ก็เป็นโซน supply ถัดไปนะครับ ที่น่าสนใจถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยสามารถทำลายโซนนี้ได้ด้วยนะครับ ก็อาจจะให้ราคาเนี่ยปรับตัวขึ้นต่อไปยังแนวต้านด้านบนเลยนะครับ อันนี้ก็ต้องดูก่อนว่า แนวต้านตรงนี้เนี่ยราคาสามารถจะต้านเอาไว้ได้หรือเปล่านะครับ โอเคครับสำหรับในการสรุปข่าววันนี้นะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ